อธิโนสินควนพร้อมนะครับพ,พร้พอมทาง งานโภศสมักงานในการสูสุดจะได้เปิดแถลงแล้วก็ให้พี่น้องสืง่อมวลชนได้สักถามจากนั้นก็จะเหล่าท่านจะต้องเดินทางไปที่สารอาญาที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อที่จะทำข่าวต่อ,ตอนเนื่องเอาลําดับแรกผมขออนุญาตแนะนํานะครับผู้ที่ร่วมแถลงวันนี้ก็คือท่านนาเกณฑมทองไทยวันรองโภศสนักงานใาการสูงสุดนะครับ และผมนายประยุทธ์เพชรรรคุณโฆษกสนักงานในการสูงสุดถ้าพร้อมแล้วผมขอเปิดการแถลงณบัดนี้นะครับสนักงานในการสูงสุดแถลงกรณีพนักงานอายการส่งฟ้องพันตำรวจโ,โทรหรือนายทักษิณทินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตามที่งานโฆษกสนักงานในการสูงสุด ได้แถลงเมื่อวันที่29พฤษภาคมปี2567ว่านายอำนาจเกียรติจเจริญรักอายการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายยศมตรีฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมากร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีไร้ ระทายาหรือผู้สําเร็จราชการแทนพระองค์และร่วมกันนําเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจ,จ้รตามประมวลกฎหมายอาามาตรา83มาตรา112คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่41ลงวันที่21ตุลาคม พุทธศักราช2519ข้อหนึ่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช2550มาตรา3มาตรา14พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่2พุทธศักราช2560มาตรา8นั้นวันนี้นคะครับวันที่18มิถุนายน2 5 6 7เวลา8นาฬิกา56นาที นายพุธบุญประสาทอายการพิเศษฝ่ายคดียาแผนในฐานะหัวหน้าพนักง,งานอายการที่ได้รับมอบหมายจากอายการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีนี้ได้ส่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษิณจิรวัตนต,ต่อสารอาญาตามข้อกล่าวหาดังกล่าวข้ามต้นเรียบร้อยแล้วสารอาญาประทับรับฟ้องไว้ตามคดีหมายเลขดำที่อออานจุด1860ทับ ซึ่งบัตรนี้คดีนี้ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสารอาญาแล้วหากมีผลคืบหน้าทางคดีเป็นประการใดสำนักง,งานอายการสูงสุดจะแจ้งให้ทราบต่อไปนี่คือการถแถลงสั้นๆของสำนักง,งานอายการสูงสุดตามสาระสำคัญท,ที่ผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเอกสารรายละเอียดดังกล่าวตามที่ผมได้ถแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนทางงานสารนิเศ และประชาสัมพันธ์ของสำนักง,งานใายการสูงสุดจะทําเป็นเอกสารข่าวแจกให้กับทุกท่านเพื่อที่จะได้นํารายงานข่าวให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมทราบต่อไปอลําดับนี้ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีคําถามอะไระเ,เรียนเชิญครับท่านทักษิณไม่จําเป็นต้องมารายงานตัวที่อายการใช่เม,มื่อท่านก็คือไปที่ศาลได้เลยใช่ไหมคะหลักกฎหมายและแนวทางปฏิบัติจะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อ ชั้นพนักง,งานอายการผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นรายใดได้รับการปล่อยชั่วคราวสัญญาประกันนั้นจะมีอยู่ตลอดเวลาจนกว่าศาลจะได้รับตัวต่อจากพนักง,งานอายการเมื่อฟ้องสมตัวนั่นก็คือการประทับรับฟ้องเมื่อศาลประทับรับฟ้องฐานะของผู้ต้องหาก็จะเป็นจำเลยตามขั้นตอนของกฎหมายวันนี้ นายประกันนะครับหรือผู้ประกันตัวได้มารายงานตัวกับพนักงานอายการผู้รับผิดชอบคดีคือสํานักงานอายการพิเศษฝ่ายคดรียาแมเมื่อสักครู่ผมได้เรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบว่าศาลท่านได้ประทับรับฟ้องและออกหมายเลขดําแล้วหมายความว่าณนะเวลาที่อายการยื่นคําฟ้องต่อศาลเป็นการฟ้องส่งตัวเรามีตัวผู้ต้องหาส่งให้กับศาล เป็นการตอบคำถามที่น้องสื่อมวลชนชัดเจนว่าเรามีตัวและมารายงานตัวและประสบตัวพร้อมกับฟ้องไปยังศาลนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมายถึง <c oughs> ประเทศอื่นๆต่อ,ตอไปอะค่ะท่านก็คือสามารถนัดไปที่ศาลได้เลยใช่ไหมคะมีทั้งสองแนวแนวหนึ่งก็คือถ้าเขามาพบพนักง,งานการเจ้าหน้าที่ของอนยรายการหรือพนักงานการก็จะนำตัวไปศาลหรือบางทีเขาสะดวกก็ไปรอที่ศาลได้การทําอย่างนี้อยู่ภายใต้เงื่อน ไขสําคัญของการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานในการถ้าตราบใดที่สารไม่ได้รับตัวไว้และประทับัรฟ้องหรือว่าเขาอยู่ในเงื่อนเวลาของการปล่อยชั่วคราวแต่เงื่อนไขสําคัญของกฎหมายคือนเวลาคาฟ้องที่ในการยื่นให้กับสารต้องมีตัวแนวปฏิบัติทั่วประเทศจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกียวกับคดีหนึ่งสองเทศอื่น ครนองเดียวกันครับแต่ส่วนใหญ่คดีหนึ่งสองอื่นๆจำนวนไม่น้อยคือถูกควบคุมตัวในชั้นสอบสวนหรือชั้นพนักงานในการดังนั้นกระบวนการการนําตัวส่งสารจึงเป็นฟ้องเบิกตัวไม่ใช่ฟ้องส่งตัวถ้าฟ้องเบิกตัวก็เป็นกระบวนการของทางสารจะประสานกับทางรัฐบาลที่ศารท่านเอาตัวไปฝากขังไว้ที่ราัฐบาล พราะยังเวลาฟ้องเนี่ยภาษากฎหมายแล้วฟ้องเบิกตัวเพราะตัวอยู่ในระหว่างควบคุมของศาลอยู่แล้วแต่กรณีของนายทักษิณเป็นการฟ้องส่งตัวเพราะได้รับการตรวยชัวราวมาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนกระชั่นชั้นพน,น,าน,าน,นักงานอีการับสองสองแนวที่ว่านี้ใครเป็นคนมีกาําหนดนะครัอนุญาตเนี่ยหมายถึงว่าตัวที่ดีของการเสียายาก หมายว่าไงครับหมายถึงว่าไอการที่ต้องมารายงานตัวอนุญาตมารายงานตัวโดวยการเอาไปฟ้องคือการไปได้ปฏิบัติตามสัญญาระกันเป็นแนปฏิบัติตามสัญญากปล่อยทัตตย่วไปอยู่แล้วคือณเวลาที่อายการหลักง่ายๆเลยครับณเวลาไอาการส่งฟ้องต้องมีตัว<อ>ถ้าไม่มีตัวสารท่านไปรับอยู่แล้วเมื่อเราแถลงกับท่านบอกว่าเราได้หมายเลขดําที่ออหนึ่งแปดหกศูนย์นั่นหมายความว่าณเวลาดังกล่าวเนี่ย ในเวลา8ปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีมีตัวท่านวิพุธหรือนายวิพุธบุญประสาทอดการพิเศษฝ่ายคดียาแปดในคณะหัวหน้านัะอาิกายการเนี่ยเดินไปที่ห้องประทับรับฟ้องของศาลหรือส่งมอบตวัวให้กับอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของศาลแล้วก็ยื่นฟ้องออกหมายได้จากประทับรับฟ้องเพราะจะต้องมีสองอย่างมีท่านคำฟ้องและมีตัวคุณคน,น่อนุญาตเนต้องเป็น,นาทาน ว่าว่าจะให้ไปรายงานตัปปนท้นไปไปพวกนั้นอ๋อไม่ไม่ใช่อนุญาตเป็นการประสานงานธรรมาดาว่าท่านสะดวกจะมาเกดินไปพร้อมกับเราหรือท่านจะไปรออยู<ม>่ตรงนั้นได้ทั้งนั้นเหละครับเพราะว่าอยู่ใบใต้บริบทสัญญาปล่อยชั่วคราวมีอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่ศาลยาังไม่ประทับรับพร้อมเปลี่ยนสถานะจากผู้ต้องหา,าไปยังเลยเเไม่ใช่ทุกเคสอยู่ที่เราจะอำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนมีจังหวนีหยเกินครับจชงหนุญาค่ะถ้าเช่นนี้หมายความว่า ถ้าจำเลยมีข้อมูลได้รับทราบข้อมูลได้รับการประสานงานจะสามารถดําเนินการเช่นนี้ได้ในกรณีอื่นๆที่จำเลยท่านอื่นไม่ได้รับข้อมูล,ไม,ไ,มลไม่ได้รับการประสานงานก็อยู่ในรูปแบบของการส่งฟ้องเพื่อเบิกตัวตามการออใช้ีไม่ได้ไม่ได้ที่ถ้าท่านสื่อมวลชนอากจรระเข้าใจคลาดเคลื่อนเรียนอย่างนี้ครับเรียนอย่างนี้หลักกฎหมายก็คือเมื่อบุคคลใดก็ตามถูกกล่าวหาทางคดีอาญาในชั้นสอบสวน หรือชั้นพนักง,งานอนงคการหรือแม้กระทั่งชั้นพินายของศาลมีรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจักรไทยทุกฉบับสันนิษฐานได้ก่อนว่าบุคคลทุกคนที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริสุทธิ์ราักใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดประว่อผิดดังนั้นกระบวนการปล่อยชั่วเราวจึงเป็นหนึ่งในกระบวนการรองรับบทสันนิษฐานตามรัฐธรรมนูนเมื่อเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาต้องให้เขาสู้คดีเต็มที่การปล่อยชั่วเราวจึงเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของกฎหมาย ที่จะต้องดาเนินการเพื่อสอดรับกับหลักสันติฐาราหนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ภายใต้บริบทที่ว่าหนึ่งไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะไม่ทําให้เสียหายต่อความพิธรรมนะไม่หนีนะอันนี้คือหลักกฎหมายก็จะเขียนไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะานั้นเนี่ยหลักที่ท่านถามบอกว่าเอ๊ะละอายอื่นเป็นไงดูเรื่องต่อเรื่องหมายความว่าถ้าลายไหนได้รับการปล่อยชั่วคราวจะเป็นแบบนี้เสนอ แปรรายไหนไม่รับการล่อยุทธข่าวอาจจะเป็นเพราะไม่มีหลักประกันที่จะเป็นขอประกันจากท่านพนักงานสวนพนักงานการหรือศาลตัวยะงถูกควบคุมไว้ภายใต้เง okay. <It> ื่อนไขของประมวลกฎหมายวิธ the ีพิจารณาความยายามาตรา8 7ถ้าคือจะพุกไม่ถึง10ปีฝากได้ยังไงก็ไม่เกิน48วันถ้าโทษปุจจกันก็ได้12.8 12.7เป็น8.4 8.4วันนี่เรื่องเวลากฎหมายเดี่ยวตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าถูกคุมตัวอยู่ในชั้นของศาลเนี่ยศาลท่านรับตัวไว้แล้วฝากขังไว้เนี่ยยังไงคดีหนักเบาไม่ในแปดสี่วันต้องจบดังนั้นเนี่ยคดีที่ปล่อยข่าวจึงเป็นประเด็นที่ผมหมุดนะครับถ้าปล่อยข่าวก็ต้องมีตัวไปให้ศาลพร้อมกับคำบองเช่นถ้าท่านใดมีอะไร ออไม่มีหรอกครับไม่มีคำว่าขอให้มั่นใจว่าการที่มีตัวส่งให้สารสารรับตัวไว้ในฐานะจำเลยนั่นเป็นแนวปฏิบัติที่จัดชัดเจนอยู่แล้วผมว่าละาเอียดพวกนี้เป็นไะเอียดย่อยคือท่านสามารถตรวจสอบได้ทั่วราชนาจักรแนวปฏิบัติของพนักงานดีการเป็นอย่างนี้ถ้าพนักงานผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการปล่อยข่าวชั้นพนักงานดีการถ้าถึงเวลาแล้วไม่มา มันมีกระบวนการกฎหมายอยู่แล้วว่าต้องแจ้งให้มาให้นาาพนักงานสวนไปเอาตัวมาถ้าไม่เอาตัวมาเอาตัวมาไม่ได้ก็ต้องออก,ก,ก,กหมายจับสัญญาประกันกับฝั่งคับหรือปรับตามสัญญาประกันไปเพราะฉะนั้นบริบทของการปล่อยช่วงข,ขาวของสัญญาประกันเนี่ยจึงมีอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่ศาลยังไม่รับอัวไว้พร้อมของเพราะฉะนั้นก็มีถ้าว่าปล่อยช่วงขาวจะมีอสิสระเพราะฉะนั้นจะนัดไปที่ศาลก็เป็นอยู่ภายใต้บริบทข,ของสัญญาประกันมาพบงานไปด้วยกันก็ได้ เป็นเป็นแนวปฏิบัติครับก่อนนั้นที่พูดถึงยื่นหนังสือมันมีอายการบับรหนึ่งมาเราไอ้หนังสือคำสั่งมันมีคำสั่งออกมายางไงต้องให้ออันนี้รายละเอียดกระทรวงเราไม่ทราบครับมีมีประเด็นอยากให้ท่านรองกระทรอภิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีที่น้องสื่อมวลชนและสังคมอาจจะยังไม่เข้าใจที่ผมอ่านอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเอ๊ะทำไมคำฟ้องมีค้ำมีท่านบอกว่าพันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณทำไมต้องมีสองอย่าง ครั้งที่ทุกว,วันนี้ในทักษิณไม่มียศทางตํารวจแล้วประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแง่กฎหมายยังไงน,นะครับเพื่อความกระจา่างเชิญท่านนายเกียรติชี้แจงประเด็นนี้นับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านผู้ชมทางบ้านครับนายทักษิณหรอือพันธบทองทักษิณเป็นจน้นเลยสายเหตุที่ต้องมีชื่อพันธบวอโทักษิณเ,เป็นคํานับหน้านามด้วยเนื่องจากว่าในขณะเกิดเหตุ ในคดีนี้เมื่อประมาณปี2องพันหสบดพันตำรวจโมทักษิณ์ยังไม่ได้ถูกถอยยศเพราะฉะนั้นตัวอของตำรวจโมทักษิณ์เนี่ยในขณะที่กระทําบิดยังมีลดนําหน้าคือพันตำรวจโมทโทเพราะฉะนั้นขณะที่ฟ้องคดีเพื่อให้รู้ว่าเป็นการที่ถูกตัวแน่นอนของผู้ต้องหาว่าเป็นผู้กระทําบิณในหนักเกินเกณฑก็จะต้องสั่งยศในขณะนั้นเข้าไปด้วย แต่ถามว่าการที่ใส่ย,ยวดทั่วไปในนาดี้จะทําให้ฐานะของคุณทั้าสิ่งมีฐานะกลับมาเป็นเง,งนก้อนโตอีกต้องาตอบงก็อยไม่มีนะครับคือทําให้ถูกต้องตรงกับช่วงระยะเวลาลังเกิดเหตุในคดีนี้เพียงเท่านั้นครับท่านคถามประเด็นเรื่องที่เมื่อครั้งก่อนที่ทนายเขาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของคลิกค่ะคลิกที่ท,ที่ที่มีการเผยแพร่ค่ะว่า ทางพนักงานสอบสวนรวมถึงอายการเนี่ยได้มีการสอบสวนที่ตัวนี้มีการไปสอบนอกรัดอาณาจักหรือไม่ตรงนี้พอให้รายละเอียดได้ไหมคะอาจระเก็ได้ไหนครับคุณเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องของคลิปว่าไม่ใช่คลิปต้นฉบับค่ะคลิปที่เอามีการนํามาแจ้งความจะเป็นคดีมันอ๋ตอนนั้นถ้าจะเป็นรายละเอียดของทางคดีงานโศกต้องเรียนตรงๆว่าเราไม่ทราบเนื้อในของคดีหรือแม้จะทราบก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมา ให้พอกิงผ่านสื่อเพราะเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการในการพิจารณาของชั้นศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งณเวลานี้ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อตอนต้นแถลงว่าสารได้ประทับรับฟ้องแล้วเมื่อประทับรับฟ้องแล้วนั้นหมายความว่าคดีนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้วทุกอย่างต้องไปว่ากันในห้องพิจารณาทุกอย่างเป็นประเด็นการต่อสู้การเปิดเผยนอกห้องพิจารณาอาจจะเกิดความเสียหายต่อความยุติธรรมตอนยื่นฟ้องอายการค้านประกันไปนไหมครับ ในคำฟ้องของพนักงานการคดีนี้นะครับใช้ถ้อยคําว่าการกรณีผู้ต้องหาขอประกาศตัวให้เป็นลุนพินิษของท่านพี่ภาคารนากสารสากก็จะถามาาาถนะครับว่าพนักงานอะไรจะพานประกันหมายตอนนี้ถ้อยคำในคําฟ้องชัดเจนอยู่แล้วพิมลงไปในคําฟ้องเชิญครับพี่น้องถือว่าชนมีอะไรเพิ่มไหมครับโอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมเชื่อว่าเอกสารที่ทาง พี่น้องสื่อมวลชนได้รับจากฝ่ายสารนิเทศไปกระทำใจชัดเจนช่วงต่อไปก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่ท่านจะต้องไปตามต่อที่สารเพราะกระบวนการต่อไปเป็นภารกิจที่ทางสารท่านจะดําเนินการต่อเชิญครับเชิครับย่นจงก่อนหน้านี้คุณรรมิลได้มีการย่อความเปนธรรมท่าเท่าที่ราาเท่าที่ทราบจากการพูดคุยท่านอธิบดียาอสักู่ ถ้าร้องความจำต้องมาผ่านที่นี่แล้วส่งต่อ,อยท่านอาจารสุดได้รับการยืนยันไม่มีครับไม่มีครับไม่มีการยื่นหนังสืออะไรเข้ามาเลยไม่มีครับไม่มีครับโอเคนะครับพี่น้องครับน่าจะน,าน่าจะครบถ้วนครับก็ขอบคุณพี่น้องสืง่อมวลชนทุกสำนักน,นะครับ,ขอบ,ข,บขอบคุณทุกท่านครับเวลา8.5เหรียญครับ อ่อสวัสดีทุกท่านเนาะก็ขอัยในระบบเสียงจริงๆเพราะว่าไวัยเลแล้วก็อาจจะไปรวมกับใหม่หลักของสื่อช่องหลักนั่นเองก็ทำให้เสียงนั้นไม่ค่อยชัดแล้วก็เราเราได้ถอดไวัยเ็กออกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจากอายการได้ส่งฟ้องซึ่งก็จะ เป็นใบแจกข่าวสาหรับของอายการนะครับบอกว่าสํานักงานอายการนั้นส่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนาย,ยกรัฐมนตรีตามที่ครูส่งสำนักงานอายการสืบสุดแถลงเมื่อวันที่29พฤษภาคมปี2567ว่านายอําราตเกตเจริญลกธนาการสูทธิชได้มีคําสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนาย,ยกรัฐมนตรีร่วมกัน มิประมาดดูหมิมหรือแสดงความมะค่านามาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชชายาหรือผู้สําเร็จร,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 ราชการแทนพระองค์แล้วร่วมกันนําเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ดใดๆอันเป็นความผิเดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามบูรณากฎหมายอาญามาตรา83 112สั่ง,องาากกของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่41ลงวันที่21ตุลาคม 2,519ข้อ1พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิเดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศ2 5 5 0มาตรา3และมาตรา14พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิเดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่อาวงเล็บ2นะครับพศ .2560 และมาตรา8วันนี้นะครับ18มิถุนายนเวลา8นาฬิกา56นาทีนายวิรบุต ปราสาอายการพิเศษฝ่ายคดีายาแปในฐานะหัวหน้าพนักงานอายการที่ได้รับมอบหมายจากอายการสูุงๆุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีไม่่าคดีได้ส่งฟ้องคันจำรวนโโตัวอักษรหรือนายทักษิณชินวัตรต่อสารนายาตามข้อข่าวกาังกล่าวข้างต้นเรียบร้อยแล้วนำโดยสารอ่าไดรร้รับรับฟ้องตามหมายเลขคดีดำอ 186ครับ2567ซึ่งบัดนี้คดีได้เข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาของศาลอาญาแล้วหากมีกลุ่มขึ้นหน้าทางสำนักงานในทีอายการที่สุดจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับซึ่งเราก็ทราบแล้วก็ดูจากสื่อที่ติดตามการเดินทางของอดีนายกรัฐมนตรีทั้งสิณนนั้นก็เดินทางมาที่ศาลอาญารัชดาแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันที่ศาลอาญารัชดาเนาะก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการบันทึกคลิปแล้วก็ได้ได้โพสดได้เราได้ติดตามทางช่องทาง u t u b e ทางดีด้วยนะครับก็ติดตามเนาะก็อย่างไรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อ่าตรงนี้ก็จะมีทางนายคาเชนซึ่ก็ ร่วมแถลงด้วยนะครับอบอกในเรื่องของชั้นยศนะครับเพื่อที่จะไม่ถเกิดคามสับสนนั่นก็คืออาจจะต้องมีกล่าวถึงยศของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั่นนะก็คือพันตำรวจโทก็ยังใช้ได้อยู่ในขณะที่เกิดเหตุการณ์หรือว่าเกิดคดีในขณะที่ดำรงยศและก็ตำแหน่งอยู่นั่นเองแต่ว่า,าตรงนี้ก็อาจจะไม่มีผลกับการที่จะจับใส่คืนยศให้ ึุงก็เราเห็นว่าก็เป็นการยืนยันจากทางอายการนะครับว่าการปล่อยตัวชั่วคราการประทับรับฟ้องแล้วก็หมายเลขดํานั้นก็ถือว่าอาจจะยังยังไม่มีการาเหมือนกับว่าทางอายการบอกว่าการมายืนยันตัวตนนั้นก็มีตัวตนแล้วก็อาจจะไม่ได้มีกันโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไลฟ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เดินทางไปยังศาลกันนะครับซึ่ตรงนี้เราก็คงจะยังอยู่กันที่อาวุเรียนอยู่ตรงนี้เนาะก็เดินไปที่ศาลอาญ,ญาพัชชก็เป็นเป็นที่ทีดใกล้เคียงกันนะครับขอบคุณนะคบทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีคุณฮานะคบคุณเอ็นคุณ คุณสมใจนะครับคุณรอบหรือว่าคุณสมิ์คุณช้อยคุณมดงานคุณคิวโตจังคุณนอโต้คุณสังวานคุณชยานิดและขอบคุณทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามาติดตามและจะมาจะทักทายกันไม่อเ้ถึงนะครับอย่างไรก็เดี๋ยวได้เจอกันในหลายข่าวต่อไปเนาะก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้เราก็มาในเช้าวันนี้ก็จะมีหลายๆาหมายที่ตรงกันด้วยที่ ศารอาญากรุงเทพใต้นะครับก็มีการยืนรย่นนเสือเพื่อพิจารณาตัดตัวแล้วก็วันนี้เช่นกันนะครับก้าวไก่กับสารสารัฐธรรมนูญที่จะเราน่าจะทราบชาัดแล้วในวันนี้ว่าจะมีการพิจรารณายุคหรือไม่ยุคพักก้าวไก่ในวันไหนก็ติดตามกันนะครับโอเคครับขออนุญาตลงไลน์นะครับไปเจอก,กันอย่างไรก็ขอขอบคุณน้องไว้ ไว้ทักทายกัน